ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง ตอนนี้คู่ฝาแฝดเขาบอกเขาไม่เหมือนกัน
แต่
แต่เขาเหมือนนะเขาสองเหมือนกันแล้ว
เขาเอาไปสองเหมือนกันแล้ว
เขามีสองคนเหมือนกันเอาไปสองอะไรแล้ว
นั่นแหละเอาลูกทีมไปสองคนแล้วไง
อ๋อเหรอเพราะฉะนั้นมาดูกันว่าคนต่อไปจะเป็นยังไงเริ่มครับ เมื่อกี้ฝรั่งเศสไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หนุ่มคนนี้อิตาเลียน
อิตาเลียนของแท้นะ
ของแท้ครับผมแถมมาพร้อมกับซิกแพคนะครับสุดโรแมนติกคุณเอมมานูเอลครับ
เอมมานูเอล
เดี๋ยวยังไม่
สวัสดีครับ My name is Ciro. I'm Italian. I've been instructor in Italian Army. I've been graduate in the School of Police and Italian Force. And I have already two women on my life. One is my mom, one is my sister. So I'm looking for the third one. I'm a personal trainer. Can I be? Can I be your private personal trainer, mine?
หมดเวลา
หมดเวลา
Time's up. โอ้ โห
Emmanuel, which part of Italy you came from?
I'm from Florence.
I'm from Florence ด้วยเมืองแห่งความรักเลยนะครับ Florence Italy ถ้าใครไปก็ต้องหลงรักเมืองนี้อย่างแน่นอน ตายผิวดีนะเธอ
เฮ้ย
<laughs> จับใจใจผู้หญิง ไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะว่าหันกลับมาสี่คนเลย เนยกับนิวเคลียร์หันมาก่อนที่เขาจะเริ่มพูดอะไรอีก
ถูกต้อง Are you cold?
I'm hot.
Hot เหรอ
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนมากมาก
Yeah, wait, I suppose that that flower is for a
Yes.
เดี๋ยวเอาเสื้อคลุมเขาหน่อยไหม
girl who's gonna choose. อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีกำลังใจทำอะไรกันแล้วสี่คนข้างหน้าเนี่ย
มา นะดอกไม้ก็นำมา
เก็บของก่อน
ดอกไม้ก็นำมาให้สาวนะแต่ choice ที่เขาจะเลือก
เดี๋ยวติดกระดุมให้เขาก่อน
โอเค <laughs> Alright เนยก่อนแล้วกัน
นมใหญ่มากกระดุมแน่นมาก
ยังไงครับ เราจะสู้ไอ้สาวทั้งสามคนยังไง เพื่อจะให้แมนยูเขาเลือกไปอยู่ทีมเราครับ
ดูจากแบบว่าดูตากันแล้วเรารู้สึกว่าเราน่าจะมีอะไรที่แบบ connect กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Okay, she said that just by looking into your eyes, she believes that you guys can connect in some way or the other.
Thank you very much.
แน
ครับผม
Thank you.
่
อ้าว แฝดน้องไปแล้วแฝดพี่แล้วกัน น้องแจมครับ
I can teach you Thai and my favorite flowers is rose.
นี่ favorite flower
Her favorite flower is rose. And she said she made the right choice and she turned for you.
Oh my.
Oh my God เขา บอกนะครับ
and teach เป็นจะสอนภาษาไทยด้วย
She can teach Thai too. Language.
Do you want to learn Thai language?
Sure.
แน่แม่นาย absent
เปล่าเขาบอกว่าชั่ว
เขาบอกว่าชัวร์คืออยากชัวร์เออแน่นอน
อ๋อเหรอโอเค
ไม่ใช่ชั่ว
โบวี่ครับ
สวัสดีครับ
Hi. <laughs> I love Italy so much. I've been there once, but never date an Italian guy.
นี่
Cheer you.
Have always the first time for everything.
Yeah, there's always a first time for everything ทุกอย่างก็ต้องมีครั้งแรกได้อยู่แล้วนะครับผม
Yeah.
นิวเคลียร์คะ
มาแรงกันทุกคนเลย
เออ
เมื่อกี้เห็นในรูปดูแบบถ่ายกับทะเลดูน่าจะเป็นคนชอบทะเลนิวก็ชอบทะเลเหมือนกัน
อือฮึ อ่าฮะ
คือถ้าเลือกนิวเนี่ยนิวก็จะพาไปเที่ยวทะเลให้ทั่วไทยเลยค่ะ
เออทะเลไทย
Oh, okay. She said by looking at your profile video, she saw that you like to take pictures at the beach, and she also loves the beach. So if you guys go out together, she'll take you to all the beaches in Thailand.
เออ
Okay.
ไอก็นะไอก็เหมือนกัน
อย่าไป
I
<laughs> เอาละครับผม Emmanuel, which team you want to be in? Nuclear, Jam, Noi, or Bowie?
Waiting.
Give it a second, wait for your cue. And all you have to do is go down and just give the girl the flower. Did you choose?
เฮ้ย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 
ไปแล้วทีมไหน ทีมไหน
พุ่งตรงเลยอ่ะ
Oh, all right, cool. ครับผม และเดี๋ยวก่อน เนยคะ ปิดจ็อบแบบนี้ดีไหม
ดีมากเลยค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
อ้าว
ขอบคุณทุกคนนะคะ
แล้วทำแบบเนี้ยไม่กลัวคิตตี้เสียใจเหรอ
คิตตี้อ่ะคิตตี้มันแบบว่าเราบอกกันแล้วเราชัดเจนว่าเราไปกันไม่ได้
เอ
เราไม่ชอบคิตตี้เลย
อแต่เมื่อกี้นี่ไงเมื่อกี้นี่ไงโอเคไหม
นะ
เมื่อกี้นี่เลยแค่บอกว่าเรามองตากันแล้วก็นี่มันที่มัน connect กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะล่ะ
แถมนั้นเป็นหนุ่มฟลอเรนซ์โรแมนติกด้วย
ไม่จำเป็นต้องสอนภาษาไทยไม่จำเป็นต้องไปทะเล
แล้วเมื่อกี้เขาแบบไม่ลังเลเลยนะบางคนเคยเห็นเป็นฝาแฝดอาจจะแบบเอ้ยใช่แจมเนยหรือเปล่าแต่เมื่อกี้นี่คือพุ่งหาคุณเนยอย่างเดียว
ไป
แต่
เลยอ่ะ
เลย
เขาไม่ใช่สเปคเนยนะสเปคเนยมันคิตตี้คิตตี้คนนั้นน่ะ
เนยชอบไงอ่ะ
<laughs> เอาล่ะ ก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วหนึ่งคนตอนนี้ก็นั่งชมเฉยๆอาจจะดูความสำเร็จหรือดูความหายนะของเพื่อนๆนะครับผมก็ว่ากันต่อไป
ค่ะ ดูความหายนะของพี่สาวด้วย
อ่ะเริ่มครับ หนุ่มคนต่อไปนี้ครับผมเป็นหนุ่มชาวไทย สูงล่ำหุ่นแน่น คุณก้องครับ
สวัสดีครับผมก้องครับผมเป็นหนุ่มหน้าไทยตาโตคิ้วเข้มผิวขาวครับ ผมมีสายเลือดอยุธยาแท้ๆครับ ผมมีรูปร่างสูงล่ำบึกบึนในแบบฉบับชายไทยซึ่งได้มาจากการฟันดาบครับในวิธีของคนไทยโบราณ
เลือกเลยพี่โบวี่
มีดดาบยังมีคู่ แต่ที่ผมรออยู่ก็คือคุณนะครับ หันมานะครับมีดาบ จะมีคู่นะครับแต่ที่ผมรออยู่เนี่ย คือคุณนะครับ
หมดเวลา
หมดเวลา โอ้โหน้อยคนนะครับผมที่จะแบบว่าหน้าตาดีๆขาวๆอย่างคุณ
เชิญค่ะ แล้ว
แล้วเรียนฟันดาบแบบนี้ทำไม
สวัสดีค่ะ
ถึงตัดสินใจเลือกไปเรียนฟันดาบครับ
ก็เป็นคนอยุธยาครับแล้วก็ชอบเกี่ยวกับดาบชอบเกี่ยวกับดาบ
เป็นคนอยุธยาเหรอ
ใช่ครับผม
ทำไมไม่ซื้อสายไหมมาฝาก
ขอโทษครับ
อ่ะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ24ครับ
24
24ฟันดาบมากี่ปีครับ
อีตัวหลังเกินไปอีตัวหลังอีตัวหลังเกินไป
ฟันดาบมาประมาณปีนึงแล้วครับ
ปีนึงแล้วปัจจุบันทำอะไรครับ
ปัจจุบันก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เป็นนักแสดงด้วยครับ
ปัจจุบันทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และเป็นนักแสดงด้วยนิวเคลียร์คะ
ค่ะ
มีดีกว่าโบวี่ยังไงคะ
พี่โบวี่อายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
อะไรนะ
พี่โบวี่อายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
ไม่ได้ยินคำถามค่ะ
อ๋อ 30เหรอคะพี่โบวี่ อยากอันนี้เขาห่างกับพี่โบวี่เกินไปอะค่ะแต่ว่าเรารุ่นเราคราวเดียวกัน
เดี๋ยว นิวเคลียร์คะ
ค่ะ
แจ้งให้ทราบว่าแฟนเก่าพี่เด็กกว่านี้ค่ะพี่พูดได้แค่นี้เลย
เออ
พี่โบวี่คะเดี๋ยวค่ะ
นั่นแหละ
แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละที่พี่พยายามจะพูดตั้งแต่ต้นรายการ
เดี๋ยวค่ะแล้วเป็นยังไงล่ะคะก็ได้แค่แฟนเก่า
เออ
หมดเลยอ่ะเด็กกว่า
ชอบผู้หญิงแก่กว่าไหมคะ
ชอบผู้หญิงอายุเยอะกว่าครับ
พี่โบ
เฮ้ยไม่สิอันนี้ธันวานี่26แล้ว
มี เรามีให้เลือก นี่
ธันวานี่ 26แล้วไงโอ๊ยลืมเลย
นี่ก็เยอะกว่า อ้าวโบวี่คะอายุมากกว่าแล้วมันดียังไงคะ
อย่ามาข้าง ในก็ได้
ก็เหมือนเวลาเราไปสมัครงานใช่ปะ
ค่ะ
เวลาเรายื่นเรซูเม่อย่างเงี้ยบริษัทเขาก็ต้องเลือกคนที่มีประสบการ
ครับ
เออ
ณ์การทำงานที่เยอะกว่า
ถูกไหมคะ
ประสบการณ์คุณน้อยกว่าเขาป่ะคะคุณนิวเคลียร์
น้อยกว่าแน่นอนค่ะหนูใสๆไม่ได้มีแฟนมาเยอะ
เดี๋ยว นิวเคลียร์คะ ขอโทษนะคะพี่หมายถึงประสบการณ์ชีวิตอ่ะเขาทำอะไรอสังหาริมทรัพย์นี่พี่เรียน real estate มาไป take course มาที่จุฬาพี่คุยกับเขาได้พี่ช่วยงานน้องได้นะคะ
นี่
ไม่ดีหรอกค่ะไม่ดีหรอกค่ะไม่ดีหรอกค่ะหนูว่าไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรผู้หญิงฉลาดกว่าจะแบบหนูว่าไม่ค่อยดี
ชอบข่มผู้ชาย
ใช่เดี๋ยวเขาจะข่มอันเนี้ยหนูเป็นลูกแมว
อ่ะ หล่อเลือกได้อย่างเราครับผมทีมโบวี่หรือทีมนิวเคลียร์
เรียกทีมโบวี่ครับ
โบวี่ครับ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร
ขอโทษนะคะ
ได้แม่เพิ่มอีกคนนึง
30 แล้วไงคะ
เฮ้ย
ตกลงรายการเราเขาเอาจริง
เอาจริงอะดิตอนแรกเขามาแบบ
เราให้มันเป็นเกมโชว์
ไม่คือตอนแรกอะเขาพูดกันในห้องแต่งตัวว่าแบบพี่มาเล่นๆนะเดี๋ยวเราโยกด้วยกันเดี๋ยวเราแบบสนุกสนานอะไรมีทะเลาะกันว่ะ
นี่ไง เลยต้องพูดทุกครั้งว่ารับผิดชอบเดทเดียวนะ
เดทเดียว
ถ้าต่อไปจากนี้บ้านแตกไม่รับผิดชอบนะเว้ยไม่เกี่ยวนะครับอ้าวมาเริ่มครับ ต่อไปคนนี้ครับผม
เป็นใครคะ
เป็นหนุ่มเท่มีสไตล์
ยังไง
sexy แบบลาตินลาติน
ชาวละติน
ไม่รู้ชาวละตินหรือเปล่าแต่เขาชื่อต่อครับ
ละตินต่อเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อต่อครับ รูปร่างผมก็ตัวสูงคิ้วเข้ม มีเสน่ห์อยู่ที่รอยยิ้มครับ ที่สำคัญ ผมยังมีซิกแพคด้วยครับ ผมทำอาชีพช่างภาพครับ ผมทำอาชีพช่างภาพนะฮะ ว่างๆก็มีเดินแบบบ้าง แม้อาชีพของผมจะอยู่กับสาวๆเยอะแยะ แต่ว่าผมไม่ใช่คนเจ้าชู้นะฮะ จริงๆเป็นแค่คนขี้เล่นครับ อย่างนี้ฮะ
หมดเวลา เดี๋ยว เดี๋ยว
เชิญค่ะคุณต่อ
ว่าไงหมีน้อย
เดี๋ยวขอถาม
ลาตินตรงไหนวะ
ไปขี้ไงเพลงไงท่าเต้นไงแต่เดี๋ยวจะเต้นเดี๋ยวขอก่อนจะเต้นอีกทีนึง
อ๋อเพลงละ อ๋อนึกออกมานึกว่าแบบพี่เบิร์ดช่วงที่แบบ
เบิร์ด
overweight อะไร
อัลบั้มซ่อมได้
ครับ
ขอคุยกับนิวเคลียร์หน่อยไม่เข็ดเหรอ
ครับผม
ไม่ฟังแล้วก็หนุ่มลาตินในภาพก็คือแบบว่าแต่งตัวเนียบๆเต้นพริ้วๆนี่ดี
แล้วหันมาเป็นยังไงอะลา
นี่ฮะ
ก็พริ้วไง
ตายไหมล่ะ
ไม่พริ้วหรอพริ้วนะ
ฮะ นี่คืออะไรสั่นตื่นเต้น
คุณแจมเห็นนั่งเดี๋ยวจะเหงาคุณแจมว่ามีทักษะทางด้านการเต้นใช่ไหม
แจมน่าจะเต้นได้คล่องอะ
แจม คุณแจม รบกวนมาเต้นลาตินกับมันหน่อยได้ไหม
ได้เลือกแจมแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ครับ
แจมอาจจะไม่ถนัดทางแจมอาจจะไม่ถนัดทางลาตินอ่ะปรบมือนิวเคลียร์หน่อยนิวเคลียร์
สงสารเถอะคนไม่กี้กัน
อ้าวก็นึกว่าชอบแนวนี้
เต็มที่นั่งก็นั่งไม่ได้แล้วทั้งสองคน
แต่ที่แน่ๆนะครับผมคุณหันมาทั้ง3คนแล้วคุณก็ต้องไปโฆษณาตัวเองกันหน่อยโบวี่ก่อนเลยดีกว่าไม่ดีกว่าน้องแจมและน้องนิวเคลียร์ไงที่คุณต่อก็ต้องเลือกทีมเรา
ป้ากระดูกไม่ค่อยดีแล้ว
ป้ากระดูกไม่ค่อยดีแล้ว
เต้นไม่ค่อยไหว เลือกไปอาจจะเต้นด้วยได้ไม่ค่อยดีนัก
เขาอาจจะเต้นกับเราไม่ได้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรครับผมเต้นให้ดูได้ครับ
อ้าวน้องแจมคะ
ไม่ชอบเต้นลาตินอ่ะ
ไม่ชอบเต้นลาติน
ยืนหล่อมาก
เห็นหน้าแล้วอยากลาตายไหม
นิวเคลียร์
ค่ะ ก็ดูเขายืน
แล้วตามันเนี่ยพุ่งตรงไปที่คุณเลยนะ
คือคนเมื่อกี้พี่ตือโปยก่ายอ่ะก็ลุกคล้ายๆกันถ้าเข้ามาเหมือนกันอ่ะเราก็จะเลือกยากเลือกลำบากไง เลือกแจมดีกว่าเลือกแจมดีกว่า
ไม่แน่นะเอาไปยืนให้ทีมันเหม็นเปรี้ยวเล่นไง
อ้าวคุณต่อทีมนิวเคลียร์ทีมแจมทีมโบวี่เลือกทีมใครครับ
ขอเลือกพี่โบวี่แล้วกันครับ
ทีมโบวี่ครับ และแล้ว ก็ปิดจ็อบเรียบร้อย
อ่ะ ปิดจ็อบเรียบร้อยเต้นไปหาโบวี่ดนตรีเต้นไปหาโบวี่
แต่หน้าเขาหล่อนะหน้าเขาดูดีนะ
ไม่รู้ ดาเขาดูดีมีไว้เล่นบ้านสักคนก็คงไม่เป็นไร
โอ้ยแต่ว่าถ้าเล่นบ้านน่ะน่าจะหมดเงินหมดทองไปกับการซื้อข้าวให้มันกิน
ปิดจ็อบมาเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณโบวี่ตอนนี้ยังเหลือน้องแจมแล้วก็น้องนิวเคลียร์ยังมีโอกาส
นิวเคลียร์ นิวเคลียร์เหลืออีก2ตำแหน่งเลยนะ
อีก 2คนเลยนิวเคลียร์เธอมีแผนใช่ไหมเพราะคราวที่แล้วเธอปิดไปก่อน
เออ
แล้วก็รู้ว่าตอนท้ายมันเป็นยังไง
ใช่เพราะตอนหัวเปิดไปไม่ค่อยดี
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเหมือนเดิมนะเพราะพูดหน้าตาดีๆนี่มันเริ่มหมดสต็อก
จริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูอ้าวเริ่มครับ หนุ่มคนนี้ครับเป็นหนุ่มหน้าใสหรือเปล่า ไม่รู้แต่ว่าเขามีหัวใจรักในดนตรีอย่างแน่นอนคุณนิกครับ
สวัสดีนะครับ ผมชื่อนิกครับผมเป็นผู้ชายหน้าใส หน้าหวาน แล้วก็ รูปร่างกำลังดีครับ ผมเป็นคนเข้ากับคนง่ายครับ แล้วก็มีใจรักในเสียงดนตรีครับผม สำหรับผมแล้วนะครับ ความรักกับเสียงดนตรีนะครับ มีบางอย่างที่มันคล้ายกันนะครับ ก็คือเราต้องเอาใจใส่ เราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ และผม เรียกมันว่า ภาษารักครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีบางอย่างจะมาบอกคุณทุกคนครับ
โอ้โห นี่ เชื่อไหมคุณเป่าเพลงนี้ผมน้ำตาจะไหลคิดถึงแม่เลย
เอาเหรอครับ
Nothing's gonna change my love for you นะฮะเก่ามากแต่มีเพลงที่มีความหมายมาก
หน้าเขาดูใกล้ๆเอ้ย หล่อนะแล้วก็พอเป่าแซกนี่ยิ่งทำให้ความหล่อคุณเพิ่มเข้าไปอีกเลยอ่ะ
โอ้ยชอบนักดนตรีอ่ะ
ไม่ทันแล้วหมดแล้วอ่ะได้หล่อไปแล้ว
ไม่ทันแล้วครับ
อ้าวคุณแจมครับผมหันมาก่อนเลย
และยิ้มเคลิบเคลิ้มด้วยนะยิ้ม
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะเป่าแซกด้วยซ้ำ
ใช่
คือชอบที่เขาพูดว่าคนเราต้องพยายามทำความรู้จักเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ชอบดนตรีด้วยค่ะ
ครับผมคุณนิวเคลียร์ครับ
คือตอนที่พูดอะค่ะ ที่ไม่หันเพราะคิดว่าคำพูดใครๆก็แบบพูดได้อาจจะเป็นสคริปต์หรืออะไรก็ได้แต่แบบ
ครับ
พอเล่นอะ แล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยโรแมนติกอะเราไม่เคยมีแฟนเป็นคนโรแมนติกมาก่อน จริงๆไม่เคยเลยมีแต่ดิบๆดิบๆเถื่อนๆโรแมนติกดีอะชอบ
ดูอยู่ร้องไห้ตายเลยอะ
อย่าไป รอโรแมนติกขนาดนี้ไม่ต้องนั่งทำตาปิบๆกันขนาดนั้นก็ได้ นะครับผม คุณนิกครับนิวเคลียร์หรือว่าแจมครับทีมไหนดี
จริงๆแล้วนะครับผม กับเขาเหมือนกันนะครับอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นแฝดพี่เหมือนกันครับ
เป็นแฝดพี่เหมือนกันคุณแจม
คุณแจมครับ
เขามีฝาแฝดเหรอคะ
เดี๋ยว แล้วแฝดน้องคุณเล่นดนตรีอะไรได้บ้าง
แฝดน้องคุณทำอะไรได้บ้างอะ
หลายอย่างเหมือนกันนะครับ
แล้วทำไมเขาไม่มา
เหมือนกันไหมเป็นแฝดที่เหมือนกันไหม
เหมือนครับเหมือนครับ
เหมือนเล่นดนตรีด้วยกันด้วย
เหมือนกันครับ
โอเคทีมแจมครับ
เชิญค่ะ
ครบหมดแล้วสินะ
คุณแจม ปิดจ็อบเรียบร้อย
ปิดจ็อบแบบสวยงามมาก
พี่คิดเหลือกี่คนคะเหลือกี่คน
2 คนค่ะ
คุณเหลืออีก2คนเพราะฉะนั้นเหลือคนเดียวน้องนิวเคลียร์มีโอกาสเลือกได้อีก2คนเอาไงดีเฟิร์น
ก็เอาไหมเขาเลือก3คนเลย
3คน present พร้อมกันทีละคนคนละ45 วินาที
ถูกต้อง
แล้วต้องเลือก2จากใน3
เลือกไปเลย2คน เหลืออีกคนเดียวเดี๋ยวเฟิร์นเอาเอง แป
ต้องบอกว่ามันเป็นรายการที่เหมาะสำหรับคนโลภมากมากนะ
ใช่
แต่ตอนนี้เดี๋ยวให้นิวเคลียร์พักเตรียมตัวสักพักเราเองก็ต้องไปคัดหนุ่มๆมาสักครู่เดียวกับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ